ครับ โซนนี้ก็ จะเป็นโซน ส้มเขียวหวานนะครับ โซนส้มเขียวหวาน มาเบิ่งราคาส้มเขียวหวานผลไม้นะครับ ส้มเขียวหวาน ตรงนี้ก็จะเป็นตรงคัดเกรดครับคัดเกรดผลไม้ครับ ผลไม้ โซนส้มเขียวหวานครับส้มแพงครับบ่กล้าซื้อไปขายครับ มาเดินเบิ่งเพื่อถูกถูกใจครับ เราก็จะข้ามมาอีกโซนหนึ่งนะครับมาอีกโซนหนึ่งเป็น โซนนี่ก็จะจะเป็น เป็นผลไม้รวมนะครับข้ามมาโซนนี้นะครับ จะเป็นโซนผลไม้รวมนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นผลไม้รวม นะครับ โซนฝั่งนี้จะเป็นโซนผลไม้รวม จะมีแก้วมังกร อะโวคาโดนะครับแล้วก็มะม่วง จะมีอินทผลัมด้วยนะครับมะกอกนะครับ ฝั่งนี้ครับ ผลไม้ โซนผลไม้รวมนะครับ จะมีชมพู่ สามสิบห้าบาท ครับพามาชมตลาด เป็นผลไม้รวม
แก้วมังกรก็
แก้วมังกรก็มีนะแก้วมังกร สวยๆ นี่เป็นตลาดโซนผลไม้รวมนะครับจะมีผลไม้ทุกอย่าง แก้วมังกรนะครับ แก้วมังกรมะม่วงเป็นต้นโซนผลไม้รวมนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผมสวัสดีครับ